ตรงนี้ เป็นงานยกแผ่น ที่มันมี ติดขอบอยู่นะยกไม่ได้ไม่มีมือไม่มีนิ้ว ที่จะสามารถยกแผ่นขึ้นมาได้นะ นี้ก็ใช้วิธี ยิงพุกลงไป เจาะสว่านเจาะแล้วยิงพุกลงไป แล้วก็ขันสกรูไว้ในระดับมีปลายจะงอยยื่นออกมาประมาณสัก เซน2 เซนนะครับแล้วก็ใช้ คีม หนีบไปแล้วก็ยกขึ้น แบบนี้ นะมันก็ลอยแล้ว นะเราก็เสริม ปรับระดับ นะแล้วก็ วางที่เดิมแล้วก็ ขันสกรูออกนะครับหรือไม่ก็ดึงพุกออกมาแล้วก็ป้ายปูนปิด